ทุ่มยี่สิบเอ็ดครับ มีนาวันที่ยี่สิบสามวันพฤหัส ทุ่มยี่สิบเอ็ดเนาะพระอาทิตย์ตกดินตอนทุ่มสิบเอ็ดนาที แต่มายืนอยู่หลังบ้านมาดูบ้านนะนะ ก็เดี๋ยววันอาทิตย์ก็ต้อง ย้ายออกแล้ว ก็ ดูฟ้าครับ เวลามันเปลี่ยนเร็ว แต่มันปรับเวลาด้วยแหละ ถ้าเป็นเมื่อสองอาทิตย์แล้วตอนนี้ก็ต้องเป็นหกโมงยี่สิบเอ็ด ตอนนี้มันปรับ เร็วขึ้นหนึ่งชั่วโมงเป็นทุ่มยี่สิบเอ็ด ก็ เคลียร์พื้นที่หมดละ ไอ้แผ่น กระจกนี่หนักมาก ผมยกคนเดียวไม่ไหว กว่าจะลากมาตรงนี้ได้ ปล่อยไว้อย่างนี้ เพราะแต่ก่อนมันอยู่ตรงนู้นไง รื้อออกหมดละ นั่นแหละครับ เดี๋ยวหันดูอีกด้านหนึ่งนะครับ ใส่หูฟังอยู่ ผมไม่รู้ว่าไมโครโฟนมันจะชัดหรือเปล่านะ แต่ให้เห็นฟ้าข้างหลังครับ ทุ่มยี่สิบเอ็ดเนาะ และอากาศโอเคด้วย ใส่ตัวเดียวเอง สบายเลย อุณหภูมิตอนนี้มัน หกสิบหรือไงอ่ะ หกสิบฟาเรนไฮต์ก็ สิบห้าองศาซีเลย หรือสิบองศาซีเนี่ย เออ สิบเลยเนาะ ไม่รู้เลย เออ อากาศดีมาก โอ้